อ่ะเริ่มเลยนะครับ ผมขอแชร์ตัววงจร นะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของวงจรหม้อแปลงนะครับเนาะ ใช้ว่าเป็นคำว่าอะไร standard ก็ได้นะครับเนาะคำว่า standard นะครับ อันนี้จะวาดโซนให้ดูก่อนนะครับแบ่งโซนให้ดูนะครับโซนของที่คุณทำกับอาจารย์สิริชัย หรือว่าอาจารย์กัญญุมานะสำหรับทรบนะ เมาส์ผมอาจจะวาดไม่ค่อยนี่เท่าไหร่จะแบ่งโซนเห็นชัดๆนะครับ นี่ นะครับ ก็คือโซนนี้นะครับ โซนนี้นะจะเป็นโซนนี้จะเป็นโซนของที่ทำกับอาจารย์สิริชัยนะครับกับอาจารย์กัญญุมาเนาะ นะครับ นะตรงนี้นะครับ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะมีสายของคุณโผล่มาใช่ไหม ก็จะมีเส้นนี้โผล่มาหนึ่งเส้น แล้วก็จะมีตรงนี้โผล่มาหนึ่งเส้นใช่ไหมครับ ตอนที่คุณไปเทสกับอาจารย์ ขันชัย หรือว่าอาจารย์กัญญุมาจะมีสายนี้มาสองเส้น นะครับจากนั้นก็จะมีตรงตรงนี้จะเป็น R ปรับค่าใช่ไหม ครับ R ปรับค่าก็จะมีสายโผล่มาอีกสองเส้นคือตรงนี้ นะครับ ผมจะใช้สีปิด นี่ ต้องเป็นสีแดงแล้วก็จะมีสายโผล่มาตรงนี้อีกเส้นหนึ่ง นะครับ ก็จะมีสายโผล่มาสองเส้นแล้วตัวนี้ก็เป็น R ที่คุณหมุนอยู่ ตัวที่คุณปรับค่านะครับ เนาะเป็น R ที่คุณไว้ปรับค่าอยู่ นะครับโซนนี้จะเป็นโซนของ อวงจรที่กัดปริ้น นะครับกับบัตรกีอุปกรณ์ลงไปนะครับก็จะเป็นแผ่น คราวนี้ในส่วนของหม้อแปลงของผมนะครับ หม้อแปลงที่ทำหม้อแปลงผมก็จะอยู่โซนนี้ ครับ หม้อแปลง นะครับ มันหม้อแปลงก็จะมีไฟเข้าสองเส้นนะ จะมีเส้นสีแดง กับเส้นสีดำใช่ไหมครับ ผมลากลงมาที่ตรงตรงนี้ก็ได้นี่ นะ แล้วก็จะมีแดงแดงดำดำใช่ไหมแล้วเส้นตรงกลางผมก็ให้เป็นสีเหลือง หรือสีส้มเอาไว้ นะครับ แยกออกมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ นะคราวนี้ผมบอกว่าในวงจรเนี่ยประกอบมีพัดลมใช่ไหม เป็นชุดตรงเป็นชุดพัดลมนะ คุณก็จะมีพัดลมตรงนี้หนึ่งตัว นะครับ อ่าส่วนชุดวงจรตรงนี้ก็ที่ผมบอกก็แล้วแต่นะครับ คุณจะไปซื้อสำเร็จก็ได้นะครับ นะ แต่ลายวงจรที่คุณเห็นอยู่ตัวนี้คือสีส้มตัวนี้จะเป็นแปลงไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ เห็นปะมันต่อจาก ยี่สิบสี่ โวลต์มาตรงนี้ มันจะแปลงไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ผ่านวงจร bridge rectify คือวงจร bridge เนาะเนี่ยตัวไดโอดสี่ตัวนะครับ ผ่านวงจร bridge rectify นะครับ ผ่านวงจร bridge rectify จากวงจร bridge rectify เนี่ยก็ก็มันจะมาเข้าวงจรที่มันสามารถแปลงไฟจาก ยี่สิบสี่ โวลต์ นะ bridge rectify นี่คือแปลงจากไฟสลับเป็นไฟตรง มันได้ไฟตรง ยี่สิบสี่ โวลต์มาปุ๊บมันก็จะแปลงเป็น ให้ลดแรงดันลงผ่านวงจรให้ลดแรงดันลงนะครับ เพื่อไปจ่ายให้กับพัดลม หรือถ้าไม่ใช้ ยี่สิบสี่ ก็ได้ ไปซื้อวงจรที่มันแปลงแปลงไฟตรง สิบสอง โวลต์ก็ได้นะครับ แปลงไฟตรง สิบสอง โวลต์ก็ได้นะครับ ประมาณ อันนี้พอเวลาเราจะไปลงกล่องปุ๊บเนี่ย นอกจากส่วนประกอบที่ที่เราวาดตรงนี้แล้วนะครับ มันก็จะมีในส่วนเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ มันจะมีฟิวส์ เพิ่มขึ้นมา ครับ มันจะมีสวิตช์เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วมันก็จะมีปลั๊กก็คือแหล่งจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้ามานะครับ แล้วก็จะมีหน้าปัดนะครับ ที่เป็นโวลต์มิเตอร์ มันจะมาต่อคร่อม อยู่กับสายเส้นสีแดงกับสายเส้นสีดำ นะครับ ของวงจรที่มันจะออกไปนะครับ แล้วจากนั้นก็จะไปต่อกับ terminal ก็คือเป็นแจ็คสองตัวนะครับ อ่า ทุกอย่างนี้ก็คือจะลงไปอยู่ในกล่อง นะครับ นะทีนี้ผมจะให้มีดูรูปหนึ่งดูรูปเทียบเคียง อ่าผมไปดูรูปนี้ก่อน ผมขอลบ เอ่อหนึ่งออกก่อนครับ อ่า รูปกล่อง power supply เรานะครับ เดี๋ยวไฟล์พวกนี้ผมก็ให้ไปหมดนะ เผื่อจะเอาไป adapt ไปทำทำสติกเกอร์ทำอะไรก็ได้แล้วแต่ครับ เราก็จะมีโวลต์มิเตอร์ตรงนี้ของเราจะเป็นเข็มหรือเป็นดิจิตอลอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้คุณก็ใส่ R ปรับค่าเนาะตรงนี้นะครับ ใส่ R ปรับค่า แล้วตรงนี้คุณก็ใส่แจ็คเข้าไป นะครับ อันนี้คือด้านหน้าเนาะ แล้วก็ด้านหลังเนาะ เราก็จะมีพัดลมนะครับ เราจะมีสวิตช์ มีฟิวส์นะครับ แล้วก็ตรงนี้อาจจะต่อเป็นสายไฟธรรมดา หรือว่าจะต่อเป็นปลั๊ก เป็นสายปลั๊กก็ได้ นะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมก็ให้ไป อยากจะไปทำเป็นกระดาษแปะหรือเป็นสติกเกอร์แปะครับ ตัว power supply ก็ได้นะครับ อันนี้ถ้าใคร วงจรมีปัญหานะ ผมก็มีปริ้นเนาะถ้าใครจะกัดใหม่ก็ก็ได้แต่ว่าจะเป็นปริ้นไม่ใช่ตัว ที่อาจารย์เก่งก็ทำใหม่เป็นตัวเก่านะครับ ยังไม่ได้ไปขออาจารย์เข้ามา เดี๋ยวนี้ผมก็จะอัพไปให้เหมือนกันถ้าใครอยากจะกัดกัดปริ้นใหม่ก็ได้นะครับ นะส่วนของใครที่แบบว่ามันระเบิดเนาะ ที่มันระเบิดไปแล้วที่มันจะแก้ไขไม่ได้เนี่ยถ้าใครอยากจะกัดปริ้นใหม่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะทำไข่ปลาถ้าทำไข่ปลาผมว่ามันอาจจะดูยากหน่อย นะครับเพราะว่าต้องมาไล่สายไล่วงจร นะครับนะก็ได้ทั้งนั้นนะครับนะ อ่ะคราวนี้ผมก็จะเทียบเคียงจากรูปวงจรนี้นะครับเทียบกับรูปความเป็นจริงเนาะ อ่าพอดีผมให้ จักรินช่วยทำนะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้ นะครับ เราก็จะมีแหล่งจ่ายไฟสองร้อยยี่สิบนะครับ นะคุณจะเป็นสายไฟหรือว่าจะเป็นปลั๊กก็ได้แล้วแต่คุณเลย นะครับนะไฟสลับมาสองร้อยยี่สิบ คุณจะต้องไปผ่านสวิตช์หนึ่งตัว นะครับ จากนั้นก็ไปผ่านฟิวส์ฟิวส์ก็แล้วแต่คุณจะใส่ฟิวส์รูปแบบไหนนะครับ นะคุณจะเป็นฟิวส์แบบหมุน แล้วใส่ก้อนเข้าไปมันก็จะมีขั้วอยู่สองขั้วนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นสวิตช์กับปลั๊ก กับฟิวส์รวมกันเนี่ยก็อาจจะต้องดูนิดนึงว่ามันต่อยังไงนะครับ จากนั้นก็มาเข้าหม้อแปลงผมขยาย ก็จะมาเข้าหม้อแปลงที่เราพันใช่ไหมครับ ก็จะมาเข้าหม้อแปลงที่เราพัน ครับหม้อแปลงที่เราพันเรามีอยู่ฝั่งหนึ่งเสาไฟสองร้อยยี่สิบใช่ไหมครับอีกฝั่งหนึ่งเป็นไฟ ที่แปลงแล้วนะครับพอแปลงมาแล้วเนี่ยก็จะมีไฟมายี่สิบสี่กับสิบสองใช่ไหมครับ ยี่สิบสี่กับสิบสองนะ เพราะฉะนั้นไฟยี่สิบสี่โวลต์ก็ไปเข้าแผงวงจรที่คุณต่อวงจร นะครับ ยี่สิบสี่ก็มาเข้าดำก็มาเข้าตรงนี้นะครับเราดูหลักๆก่อนนะครับ พอเข้าวงจรเสร็จแล้ว นะครับ พอเข้าวงจรเสร็จแล้ว เราก็จะไปเข้าโวลต์มิเตอร์เราโวลต์มิเตอร์เนี่ยถ้าเป็นแบบเข็ม นะครับมันก็จะมีขั้วมาให้สองขั้วในการต่อ นะครับแล้วก็เอาปลายเนี่ยของสายเนี่ยของตัว วงจรเราเนี่ยครับที่มีสองเส้นเนี่ยไปต่อกับโวลต์มิเตอร์ นะครับแต่ถ้าเป็นดิจิตอลเนี่ยบางทีดิจิตอลจะมีสอง สอง สองเส้นถ้ามีสองเส้นก็เอาไปเข้าสองเส้นแต่ถ้ามีสามเส้นเนี่ยก็ รู้สึกน่าจะเป็นจักรินบอกผมน่าจะเป็นเส้นสีขาวกับเส้นสีแดงหรือยังไงเนี่ยจำถึงกัน นะครับ ก็ต่อเข้าไป ตอนนี้ตรงแจ็คนะหรือว่าปลั๊กตรงนี้นะครับ เราก็ต่อแยกออกมาเพื่อเดี๋ยวเราจะต่อแจ็คเสียบเข้าไปนะครับ เพื่อเอาไฟไปใช้ นะครับ ก็ต่อจ้ำจากจุดเดียวกัน เวลาจ้ำนะครับ อย่าจ้ำมาลอยๆนะ แตะถึงกันมันช็อตทั้งเครื่องเลยนะครับ ถ้าเรามั่นใจแล้วในการจ้ำในการต่อนะเราบัดกรีเสร็จแล้วเนี่ยเราเก็บผงบัดกรีให้เรียบร้อย นะครับ เคลียร์กล่องเคลียร์อะไรให้มันสะอาดเนาะ หรือว่าเราจะใช้ท่อหดหรือใช้อะไรหุ้มอะไรก็ว่าไป นะครับ นะ ไปจ้ำปลั๊กออกมานะครับ เพื่อวัดค่อมตรงเนาะค่อมออกมานะครับนะ ตรงนี้คือก็เป็นส่วนที่เราวัดค่านะครับ เนาะ ไม่ใช่ไม่เกี่ยว อันนี้มาดูส่วนของพัดลมนะครับ พัดลม มันที่อย่างผมบอกที่ผมบอกว่ามันจะมีตัว นะครับ ตัวแปลงไฟนะครับ ตรงนี้ไฟออกมาเป็นไฟสลับนะ สิบสองโวลต์ไฟสลับ นะครับ เราก็เอามาต่อตัวแปลงไฟนะครับ มันจะมีตัวจะขายอยู่นะครับ หรือว่าเราจะมาบัดกรีเองก็ได้ หาวงจรบัดกรีเองก็ได้นะครับ นะแล้วก็เอาไฟ สิบสองโวลต์เนี่ยไปเข้าไฟสลับ แล้ววงจรสำเร็จเนี่ย หรือว่าวงจรที่คุณมาทำเองขึ้นมาเนี่ย มันก็จะแปลงไฟเนาะ นะครับ จากไฟสลับ สิบสอง โวลต์กลายเป็นไฟตรง สิบสอง โวลต์ ก็ไปต่อให้กับพัดลมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมเนาะ ของวงของหม้อแปลงนะครับ ของหม้อแปลงของ วงจรที่คุณกัดปริ้นไปนะครับ เวลาถ้าไปลงกล่องนะครับ อันนี้คือทำให้เห็นภาพ ก็จะได้ไปไล่วงจรได้นะครับ อันนี้คือเป็นพื้นๆ แต่ถ้าสมมุติว่า คุณอยากได้ ยู เอส บี ห้า โวลต์ไฟตรง นะครับ คุณก็จะต้องมาดึง อย่างน้อยต้องมาดึงไฟ ยี่สิบสี่ หรือดึงไฟ สิบสอง ไปใช้ นะครับ ดึงไฟ สิบสอง หรือ ยี่สิบสี่ ไปใช้ แล้วก็ไปแปลงไฟเอา อาจจะมีชุดแปลงอีกชุดหนึ่ง นะครับ เพื่อไปเข้า ยู เอส บี กลายเป็นไฟตรงก็ได้ นะครับ นะ เพราะฉะนั้นไฟตรงนี้สามารถดึงไปทำอะไรได้หมดเลยนะครับ ถ้าคุณจะดึงไปใช้งานอะไร แต่ว่าตรงรูปที่ผมให้คุณเห็นเนี่ย ตรงนี้คือเป็นพื้นพื้น พื้นในการต่อนะครับ เทียบเคียงกับตัวที่เป็นเนี้ยตัววงจร เทียบเคียงกับตัววงจรนะครับ เพราะฉะนั้นตัววงจรที่คุณเห็นเมื่อครู่นี้คือชุดตรงนี้ทั้งชุด เป็นชุดเนี้ยนะครับ เป็นตัววงจรชุดนี้ทั้งชุดเลยนะครับ ส่วนโวลต์มิเตอร์ตัวนี้ก็แล้วแต่จะเป็นเข็มก็ได้ นะครับ จะเป็นเข็มหรือเป็นดิจิตอลก็ได้ ถ้าเป็นดิจิตอลถ้าเป็นสองเส้นก็โอเค ถ้าเป็นสามเส้นมันจะมีสองเส้นที่ต้องจ้ำถึงกัน ส่วนตัวปลั๊กเมื่อครู่นี้แดงกับดำ แดงกับดำคู่นี้นะที่ต้องมาจ้ำค่อมนะครับ เนี่ยมันจะมาจำคอมเห็นไหมมันจำคอมโวลต์มิเตอร์อยู่ ครับเราก็มาต่อออกไปใช้งาน หม้อแปลงแล้วก็อยู่นี่นะครับเผอิญว่าวงจรตัวนี้เราดึงไฟยี่สิบสี่ไปใช้ จ่ายตัวด้านบนแต่ว่าตัวรูปเนี่ยเราใช้ไฟสิบสองเพราะฉะนั้นไฟสิบสองเราก็จะเหลือเส้นอยู่เส้นหนึ่งใช่ไหมครับ สายตัวนี้ก็เป็นไฟสิบสองเข้ามาแทนตรงนี้แล้วชุดนี้ก็จะเป็นชุดของสิบสองโวลต์แทน นะครับ ส่วนฟิวส์เวลาต่อฟิวส์นะครับ จากไฟเนี่ยเข้าสวิตช์จากสวิตช์ไปเข้าฟิวส์แล้วก็เข้าทางด้านหม้อแปลงแต่ถ้ามันเป็นกรณีเป็นแบบปลั๊กเนาะเป็นแบบปลั๊ก ก็ต้องดูว่ามัน ข้างหลังมันเนี่ยมันจะมีเขี้ยวต่อนะครับเนาะ อาจจะ search ข้อมูลดูก็ได้นะครับเวลาถ้าต่อ ไฟแบบเป็นปลั๊กเนี่ยมันจะมีเขี้ยวมาประมาณสักสี่ห้าเขี้ยวเนี่ยมันจะต้องบัดกรีตัวไหนนะครับแต่ถ้าใครไม่ได้ดูปลั๊กแบบนั้นนะเราก็มาไล่ต่อฟิวส์ก็ได้ซื้อฟิวส์แบบเป็นฟิวส์ที่แบบ ใส่เข้าไปแล้วก็ขันเกลียวอย่างนั้นนะครับ นะตัวฟิวส์มันจะมีขั้วเป็นมีเขี้ยวตัวทีมีเขี้ยวอยู่นะครับสองเขี้ยวเนี่ย เวลาต่อก็คือต่ออนุกรมไป จากไฟบ้านสองร้อยยี่สิบนะครับเข้าสวิตช์จากสวิตช์เข้าฟิวส์แล้วก็ถึงจะไปเข้าหม้อแปลง นะครับ มันมันอยู่โซนเดียวกันหมด ตรงนี้ครับมันต่ออนุกรมกันเป็นโซนเดียวกัน ถ้าคุณไม่ใช้แบบฟิวส์แบบปลั๊กนะสำเร็จอ่ะ เนี่ยแล้วมันก็มาเข้า ไฟหม้อแปลงนะคุณอาจจะกำหนดอันนี้เป็นสีแดงก็ได้เป็นแดง ตอนเข้าแล้วนี่ก็เป็นสายเส้นสีดำ นะครับ มาเข้าหม้อแปลงไป เวลาเสียบปลั๊กปุ๊บก็เปิดสวิตช์เปิดสวิตช์ปั๊บกระแสไฟฟ้าก็จะไหลเข้าหม้อแปลง นะครับหม้อแปลงก็เหนี่ยวนำก็จ่ายให้กับวงจร ทั้งสองตัว นะครับ โอเค นะครับ ประมาณสามสิบห้าคนผมก็ record ไว้แล้วจะได้เผื่อบางคนไปดูย้อนหลังได้ส่วนใครที่ทำไปแล้วก็โอเคนะครับเนาะใครที่ทำไปแล้วก็โอเคเนาะ นะครับก็พร้อมก็มาส่งได้นะครับ ผมเริ่มเข้าเสาร์นี้ผมก็ไปสอนแลบนะครับ ใครก็จะเอามาส่งก็เอามาส่งได้นะครับผมก็จะตรวจนะครับเนาะ พยายามนิดนึงเนาะมันอาจจะมีการช็อตมีการอะไรเนาะแต่ผมอยากให้ส่งนะ นะครับพยายามนิดนึงผมอยากให้ส่งผมอยากให้ แบบว่าใช้ไม่ได้เลยแล้วก็มาส่งอะไรเงี้ยนะครับ เนาะ พยายามนิดนึงนะครับเนาะปรับปรุงแก้ไขได้เนาะ ผมอนุโลมให้นะถ้าสมมติว่าปริ้นคุณมาเละเทะไปหมดแล้วเนาะคุณจะกัดใหม่ก็ได้หรือว่าถ้าคุณไม่กัดใหม่คุณจะไปเป็นปริ้นไข่ปลานะครับ ก็ได้เนาะแต่ว่าหลักๆต้องเป็นวงจรที่คุณทำขึ้นมาเองกับเป็นหม้อแปลงคุณเองนะครับ เวลามาส่งผมคือผมจะเป็นคนตรวจคนเดียวหลักๆนะครับ เพราะนั้นผมก็จะประเมินคุณแค่คนเดียวนะครับก็จะเป็นมาตรฐานเดียวกัน นะครับเนาะ อ่าอ่ะมีใครสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ เดี๋ยวตัวไฟล์ทั้งทั้งหมดเนี่ยนะครับนี่นะตัวนี้ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ทั้งสี่ไฟล์นะ เดี๋ยวผมจะอัพลงไป ให้ในกลุ่มประชาสัมพันธ์เลย นะ อัพลงไปในกลุ่มประชาสัมพันธ์เลย นะผมอาจจะเอาใส่ใส่ในไดร์เนาะ นะครับเอาใส่ในไดร์นะแล้วก็ คุณก็ไป เอามาใช้ได้เลยนะครับไล่วงจร นะครับไล่วงจรในการต่อนะครับนะ เนี่ยเบสิกสุด มีพัดลมเนาะ มีโวลต์มิเตอร์มีปลั๊กเสียบมีฟิวส์มีสวิตช์ นะอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ตรงนี้ basic ตรงนี้สิบสี่ สิบห้า สิบสี่ สิบห้าจากนั้นพอเวลาส่งปุ๊บคุณมาเปิดฝาปั๊บผมเปิด ผมก็จะดูความเรียบร้อยแล้ว นะครับเก็บสายเรียบร้อย ไม่มีเศษตะกงตะกั่วสะอาดผมก็จะให้เพิ่มอีกแต้มหนึ่งแต้มหรือสองแต้มสิบสี่ สิบห้าก็จะกลายเป็นสิบหก สิบเจ็ดแล้ว นะครับ อ่ากำหนดส่งวันสุดท้ายวันไหน นะครับ ประมาณกลางพฤษภาครับ วันสุดท้ายของการเรียน อ่ะผมเปิดปฏิทินเลยอยากรู้เหมือนกันปฏิทินน่าจะเป็นกลางกลางพฤษภานะผมเปิดปฏิทินแป๊บเดียว นะครับกำหนดส่งประมาณพฤษภาผมแนะนำว่าใครเรียนเสร็จแล้วหรือว่ารายวิชาไหนปิดคอร์สแล้วถ้าอยากจะกลับบ้านแนะนำน่าจะส่งก่อนน่าจะดีกว่านะ ส่งก่อนน่าจะดีกว่า แนะนำว่าให้ส่งก่อนน่าจะดีกว่านะครับ เปิดปฏิทินแป๊บเดียว แนะนำให้ส่งก่อนก่อนกลับบ้านเนาะ นะครับยังมีระยะเวลาในการทำ นะครับน้องก็ค่อยๆทำค่อยๆบริหารไปเช็คให้มันดีๆไล่สายให้มันดีๆเก็บสายให้มันดีๆจัดวางอุปกรณ์ให้มันเรียบร้อยเนาะ นะครับ นะ ทะเบียน ผมสต็อปอันนั้นผมมาแชร์นี่ก็ได้ แชร์ตัวนี้ ผมดู ปฏิทินการศึกษาอ่ามาดูกันนะครับ ปฏิทินปีไหนดีเอาเป็นนี้อ่าตัวนี้ฉบับเปลี่ยนแปลง เอ่อนี่วัน มีนาเมษา ประเมิน การเรียนสิบเจ็ด วันสอบสิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดพฤษภาโน่น ครับ ยี่สิบเจ็ดพฤษภา นะครับ อ่ายี่สิบเจ็ดพฤษภานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็มีเวลา คุณเปิดกล้องเลย ยี่สิบเจ็ดพฤษภาเนาะ เรามีเวลาถึงยี่สิบเจ็ดพฤษภานะครับ โอ้เยอะแยะสองเดือนคุณทำไปเลยแต่ถ้าใครจะกลับบ้านหรือว่าเออไม่มีงานค้างค้างอะไรก็ก็ทยอยทำนะครับค่อยๆไล่วงจรไปเนาะ ค่อยๆไล่วงจรไปครับเพราะว่าพอเราประกอบหลายๆอย่างปุ๊บอะถ้าสายสิผิดไปเส้นหนึ่งหรือว่ามีอะไรผิดพลาดสักเส้นหนึ่งปุ๊บ มันก็อาจจะมีบางจุดที่มันช็อต นะครับตัวต้านทานทรานซิสเตอร์อาจจะเสียหายได้นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องต้องเปลี่ยนใหม่ ถ้า R ไหม้ตัวหนึ่งอ่ะ พื้นๆนะคุณเปลี่ยนไปเลยทรานซิสเตอร์สามตัว เพื่อความชัวร์ R ไหม้ตัวหนึ่งเปลี่ยน R ตัวนั้นที่ไหม้แล้วก็เปลี่ยนทรานซิสเตอร์ไปสามตัวเลยอันนี้คือพื้นๆเลยนะ เพราะว่าทรานซิสเตอร์มันจะไวไวมากเลยนะครับ แล้วก็มาลอง test ใหม่ เวลาต่ออ่ะผมแนะนำว่าเอาหม้อแปลงมา แล้วเอาตัววงจรอ่ะมาลองก่อน ว่าหม้อแปลงกับวงจรคุณมันไปด้วยกันได้มัน work แล้วนะ ปรับค่าได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพอปรับค่าได้แล้วปุ๊บคราวนี้ลองไปลองไล่วงจรดู ครับ ก่อนที่จะประกอบนะ พอชัวร์แล้วปุ๊บก็ค่อยๆลงกล่อง จัดวางสายอะไรให้ดีๆต่อสายไล่ให้มันดีๆนะครับ นะ อ่าอันนี้เป็นคลิปอธิบายวงจร เดี๋ยวถ้าผมพอมีเวลาเนี่ย ผมจะไล่ไล่จากกล่องที่เคยมีนะ ผมจะเปิดกล่องขึ้น แล้วผมก็จะไล่วงจรเลยจากปลั๊กมาเข้าตัวไหนเข้าอะไรเข้าวงจรให้เห็นคล้ายๆกับตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปไล่แบบนี้ให้อีกดูอีกทีหนึ่ง เอ่อเนี่ย คือตอนนี้ผมไล่ไปแบบนี้ใช่ไหมถ้าใครจะเริ่มทำก่อนก็ทำนะครับเริ่มนำไปก่อนก็ได้ทำไปก่อนก็ได้นะครับเรามีเวลาสองเดือนก็ค่อยๆทำไปแล้วผมก็จะมีอีก step หนึ่งคือแต่ผมขอเคลียร์เรื่องแลบทุกอย่างเสร็จปุ๊บผมก็จะเปิดกล่องขึ้นมา แล้วผมก็จะไล่ให้ดู นะครับอาจจะทำเป็นอัดวิดีโอไว้ผมก็จะไล่เลยจากไฟปลั๊กสองร้อยยี่สิบเข้า จากเส้นไหนไปเข้าสวิตช์ไปเข้าฟิวส์จากนั้นเข้าหม้อแปลงจากหม้อแปลงไปเข้าอะไรอันนี้คือเป็นอันนี้อันนี้เป็นภาพเห็นเป็นประกอบผมทำเป็นภาพมาประกอบมาแต่เดี๋ยวคือผมจะอัดวิดีโอไล่ให้เห็นจริงๆเลยว่าไอ้ที่ใช้งานเนี่ยผมจะเปิดให้คุณดูว่าเนี่ยมันใช้งานได้นะ จากนั้นผมก็จะเปิดฝาออก แล้วผมก็จะไล่วงจรให้คุณเห็น ว่ามันเป็นเนี่ยลักษณะนี้คล้ายๆแบบเนี้ย นะครับอัดเป็นวิดีโอส่งให้ดูอีกนะครับแต่นี่คือมาอธิบายให้เห็นภาพก่อนว่า เอ้ย บางคนยังไม่เห็นภาพว่า อันนี้วงจร แล้วหม้อแปลงต่อไปต่อกันยังไง แล้วฟิวส์กับสวิตช์เป็นยังไง แล้วมันจะมีตัวที่ไปต่อพัดลมเพิ่มเนี่ยใช้อะไรนะครับ บางคนนะให้เพื่อนช่วย โอเค ให้เพื่อนช่วยเนี่ย มันใช้ได้แล้ว แต่ก็อยากจะให้เข้าใจด้วยนะครับนะ เดี๋ยวสี่ไฟล์นี้ผมก็จะส่งเข้าไปในกลุ่มนะครับเนาะส่งเข้าไปในกลุ่มให้นะ อ่า โอเค มีใครเพิ่มเติมอะไรไหมครับ สอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหม
พี่แอปอาคะ
ครับ
คือของเพื่อนหนูอะค่ะเขาลองแล้วความต้านทานมันไหม้อะค่ะต้องต้องซื้อตัวอื่นเพิ่มไหมคะนอกจากทรานซิสเตอร์
หลักๆอ่ะเปลี่ยนหลักๆอ่ะเปลี่ยนตัวต้านทานพอเปลี่ยนตัวต้านทานเสร็จปุ๊บเปลี่ยนทรานซิสเตอร์ แต่คราวนี้เนี่ยพอเปลี่ยนเสร็จแล้วอ่ะอาจจะต้องมาไล่ดูไล่ดูอีกทีนึงก่อนว่าเราผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่า คราวนี้ตอนไหม้อ่ะมันต่อแค่วงจรกับหม้อแปลงหรือว่าต่ออย่างอื่นเข้าไปแล้ว
ตอนอื่นแล้วครับ
ต่อทุกอย่างเลยค่ะ
ต่อทุกอย่างแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะสมมุติถ้าแก้แล้วอ่ะลองต่อแค่หม้อแปลงกับตัววงจรก่อน ว่ามีปัญหาอะไรไหม ถ้าถ้าไม่มีปัญหาเนี่ยแสดงว่าเราอาจจะมีจุดไหนจุดหนึ่งในนั้นอ่ะต่อผิด อืม
แล้วถ้าปรับ วี อาร์ ไม่ลงนะครับอาจารย์คือปรับต่ำสุดแล้วก็ได้แค่ยี่สิบแปดนะฮะนั้นคือสลับขา วี อาร์ ถูกไหมครับ
ปรับ วี อาร์ ไม่ลงคือไงมันมันไม่ลงศูนย์หรือว่าไม่ลงเลยครับ
มันมันไม่ลงเหลือคือของผมอ่ะมันจะลงเหลือหนึ่งจุดสองฮะแต่เนี้ยมันมันไม่เหลือหนึ่งจุดสองอาจารย์มันเหลือยี่สิบแปดกว่าๆครับ
ก็คือขึ้นค้างไม่ลงใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าขึ้นถ้าถ้ากรณีขึ้นค้างไม่ลงเนี่ยไม่อาจจะเป็นที่เหมือนผมเห็นตอนที่ตอน test test กับอาจารย์ขันชัยอ่ะบางคนที่มันจะมีแรงดันค้างอ่ะไม่แน่ใจว่ามีขาบางขานี่มันต่อถึงกันหรือเปล่า
ผมเลยไม่แน่ใจว่า วี อาร์ น่าจะกลับขากันหรือเปล่า
ก็อาจจะต้องลองสลับสายดูเพราะว่ามันจะมีจุดของวงจรนะที่จะต่อสามขาแบบเนี้ยบางทีอ่ะมันต้องต่อแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าบางทีเราอาจจะไปสลับกันหรือเปล่านะครับก็ต้องลองเปลี่ยนแต่ว่าตอนเวลาเปลี่ยนเวลาบัตรกีก็ต้องระวังนะมันไม่เหมือนกับบัตรกีสายไฟก็เดี๋ยวว่างๆวันเสาร์วันเสาร์ใครว่างมาเปิดกล่องของผมดูก็ได้ผมมีกล่องที่มันเทสใช้ได้อยู่อย่างวันนี้พอดีภริดาก็จะมาดูพอดีผมติดสอนอยู่วันเสาร์สะดวกไหมภริดานวัฒน์
ได้ครับ
วันเสาร์หนูไม่อยู่อะค่ะ
เอองั้นเดี๋ยวให้นวัฒน์มาดูถ่ายรูปไว้ให้ก็ได้ภริดา
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าได้เลยถ้าผมจะ stop record ก่อนเนาะคลิปมันจะได้ไม่ยาว